ยาวๆครับ เดินมาแถวยาวๆครับ
รถไปเถอะเดี๋ยวไปร้านซื้อไม่เป็นไร
อ้าว อ้าว
เอาย่าไหว้ลุงเม่งซะเอาไม่ใช่
เดี๋ยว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 
มีอะไรร้องอ่ะ
ย่าไหว้ลุงเหม่งซะ
ต้องให้พรแม่เดี๋ยวให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะ
<laughs> ย่า ย่า ย่าอวยพรเสร็จ
เราฟังไว้ไก่ไว้
เออไม่ได้ขอทาน
อ่าอ่า
อ้าว
อ่าอ่าอ่า
อ่าทีนี้กูเป็นนั่งต่อ
อ้าวนายขโมยอ่ะ
พ่อก็ลดย่าแล้วก็ลดลุงเหม่งสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายไม่ได้เก็บตังค์เองเลย
เดี๋ยวสิลูก
โอ้โห
อ่ะให้ให้พี่นายพี่ให้ ที่บ้านไปก็ไม่เป็นไรโก
แม่สุขภาพแข็งแรง
กูเห็นกะละมังแล้วกุ้มเลย
สุขภาพแข็งแรง
ลูกหลานนานๆ
โดน ใส่ลูกกระเบน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปก็บอกว่าเสร็จตรงนี้
กรุงเทพก็อย่างนี้
นะแม่เกษียณ
แล้วไปมันพูด
ไปเดินห้างคนมารีให้ไปรำในห้างยังไปรำ
แล้วปีนี้แปดเดือน นะ จะเป็นแปด
สบายแล้ว
แปดเดือนจบ
สบายแล้ว
ซอยนั้นไหว้แปดเดือนจบ
เฮ้ยไม่เห็นให้พวงมาลัยเลยอ่ะขอยืมก่อน
พวงมาลัยเมื่อกี้นี้แม่
ขอยืมขอยืมก่อน
ยืมยืมยืม
เฮ้ยมันเป็นจะเซลฟี่ฟี่อะไรอยู่นั่นน่ะ
ฉันถ่ายอยู่ค่ะคุณอย่าแหกปากได้ไหมคะคุณรดน้ำค่ะเสียพิธีการ
ให้ลูกหลานลบต่อ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ลด
<laughs> เดี๋ยวเวลาถ่ายอันวิดีโอเสร็จต้องต้องตัดเสียงออกเพราะว่าด่ากันเจียวจ้า เสียงต้องเอาออก
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานร้อยปีนะคะ
อ่ะเร็วๆลูกต่อต่อ ต่อสูทำ
อยู่นานๆนะคะ ค่ะ
เรียกอะไร
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะลูก
ค่ะ
ไม่ใช่ที่นั่นเขาทำ
ค่ะ
ลูก
เอายืมก่อนให้กูเป็น
เปลืองเปลืองแพงแพง
มันไม่มีขาดตลาดหมดเลยมีเหลือแค่สี่พวง
ฮะ
แข็งแรงแข็งแรงนะคะอยู่กับ
เหลือแค่สี่พวง
ไม่รู้แต่เตรียมซื้อไว้
พี่น้องลูกหลานนานๆนะคะก็เบงอย่ากินเหล้านะคะ
แค่นี้ก็ซื้อของ ซื้อของลงยางเลย
อย่ากินเหล้านะคะ
ก็บอกให้บอกให้เตรียมมามาทางนี้เตรียมมาแล้ว
ต้องหยุดกินเหล้านะคะเฮ้ยเฮ้ยเป็นพยานนะ ต้องหยุดกินเหล้านะคะ
อัดวิดีโอไปแล้ว
เลยเนี่ยเป็นหนุ่มแล้วด้วยเนี่ย
ยืมอันนึง
เอาละ
เดี๋ยวที่เป็น
เอ้ย
เอานั่งดีๆน้ำหล่นไว้
คนนั้นก็พูดนาน ไหน ไม่มีแล้ว ทำเมียหนักแบบใหม่
อ้าว สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ อยู่บริการเมียต่อไปนะคะ อยู่เป็นอยู่กับลูกหลานนานๆนะคะ
เอ้ย อ่ะไปนั่ง
อย่าดื้อ
นั่ง
นะ
นั่งต่อ
อ่ะ
เดี๋ยวเขาเอาขันมา
เอาขันคืนไป
ขันนี้ก็ได้
เอาไอ้นี่คืนเข้าไปด้วย
ไป
แต่ขอยืม
<laughs> รู้สึกแถวจะยาวตากล้องกำลังจะลงน้ำแล้วค่ะ
พอนี่ออกสิ
โอ้จะเป็นยายแจ๋วยังยังยังนั่นเลยยังสว่างเลยนะ อันนี้น่าเกลียดอันนี้ไม่ เอาเลยเอาเลย เป็นงานเป็นการเลย
อย่าเป็นการนะ
ได้เตียเนี่ย
รถมาแล้วอ่ารถเสร็จแล้วไปนั่ง อ่ะ
เลิกกินเหล้า เลิกกินเหล้านะคะ
โอ้ยโอ้ยมีการอวยพรถือขาดด้วยนะ มานั่งมานั่งเร็วมา
อ่ะเด็กๆไป
เออแกเนี่ยมันแทงคิวยาย
เฮ้ยอย่าแซงคิวเว้ย
เอาไปต่อเดี๋ยวสิ
มา
ไปเร็วๆลูก
ไอ้ ไอ้ไม่เห็นพูดอะไรเลยอะ
ถอดรองเท้าทำไมเนี่ย
เด็กๆเข้าแถวค่ะเด็กๆเข้าแถว โอ้ย
ถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้า
อย่ายิ้มมากเดี๋ยวตรงนี้มันแตกว่ะ
บอกตาดิพูดแต่บอกตาว่า
พี่นายไปดิลูก
มันมองหน้าว่ะ
บอกตาว่าตังพันหนึ่ง
อ่ะมันไอใส่เอ้า
เอามีอย่างนี้ ทำไมอ่ะ
ยายก็ซื้อมาเทศเลยนะ
ไม่ต้องอวยพรเลย
โอ้โหซื้อมากระบอกเท่าไหร่แบบเนี้ย
เนี่ยเห็นไหม
ปีที่แล้วแล้วตาซื้อน่ะลืมไปแล้วเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
ปืนอ่ะปืนอ่ะ
ไปซื้ออ่ะเดี๋ยวซื้อไปไปนั่งตรงนู้น ไปเดี๋ยวให้ยืม
ก็เมย์บอก ก่อนที่ให้ไม่ได้
ไปไปนั่งเลยไปนั่งเลยไปแล้วช้าไปนั่งเลย
ย่าไปนั่งเรียงก็ได้
ไปเลยไปเลย
เด็กๆรถมา
อ่ะอ่ะเออเอา
ได้ถ่ายรูปสวยไม่ใช่เลยหรอก
เออกันเองไม่ต้องพูด
เออ
ยาย
อะไรเยอะ
กันเองพูดอะไรเยอะไปไปเป็นผู้ใหญ่เอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรว่าผู้จัดการแล้ว
แก้ม ยายแก้มไม่ต้องนั่งนะยายแก้มไม่ต้องนั่ง นั่งใกล้ ใกล้นั่งกับขาย่า
ได้
เสียงหนูเต็มเต็ม
เดะไปหมดแล้วเสียงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวต้องใส่ต้องตัดเสียง
ทำไม ทำไมอ่ะ
อะไร
ไม่เป็นไร
ไม่ร้อยเป็นเขต
โอ้แค่นี้กูก็จะตายแล้วนะ
อะไรนะ
โอ้ยแข็งแรงนะ
เลิกกินเหล้า เลิกกินเหล้านะคะ
แม่ขยับ
บอก
คนนี้ก็ต้องเลิกสูบบุหรี่
เออใช่
แค่นี้แค่นี้มันก็จะตายอยู่แล้ว
คนนี้ก็เลิกสูบบุหรี่
ใช่ อันนี้เลิกสูบบุหรี่
ให้ ให้เป็นเขตเร็วๆนะ
ไม่เอาไม่เอา
คนถัดไปเลิกด่าค่ะ คนถัดไปเลิกด่าค่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
ฮะเลิกด่าค่ะเลิกบ่นค่ะ
เลิกบ่นหลานบอกให้เลิกบ่นเลย
โอ้ยไม่ได้เลยค่ะไม่ขอ ด่าตั้งแต่เช้าเย็นเย็นค่ะ
พี่นางสุขภาพแข็งแรง
เอาไว้ทำไมอันนี้ไม่เห็นได้เลยเอ้ย
ให้สุขภาพแข็งแรง มันตั้งเลยเลิกด่าเราก็เลยตามมันเลยนะเนี่ย
เขตที่สอนได้อาเสียคนไปเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
มัน มันอยู่ในใจอยู่แล้ว <laughs> มันมีความในใจกันอยู่แล้ว
เด็กๆยังไม่เสร็จเอากระส่งการไง
ยาทวดแล้ว รดน้ำยาทวดกันแล้วเด็ก
เด็กๆรถส่งการเด็กไป
เอาไปเร็วๆ
เหนื่อยจริงนะ
เอาตักลงมาเออเจ้าที่ตัก
ไปสองสองคนนั้นต่อเลยลูกอันดาไปแล้ว
เร็วเร็วอันดามา อันดา
อ่ะเมียเจ๊ตุ้ยเนี่ย
บอกว่าทำครับ ครับ
ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
ว่า
ให้คนใส่ไหมอันดา มามาเร็วเร็ว
เอาไง
เอาไปเอาของจอกเลยจอกลูก
ครับตาเลิกกินเหล้าแล้วครับ
แต่ไม่อันดา ไม่
ตาเป่งครับเลิกกินเหล้าแล้ว
มันเป็นพิธีของคนไทยไม่รู้คนไทยหรือเปล่า
หัวเราะอย่างเดียว
คนไทยก็ต้องทำ
นะ
อันนี้ตาเลิก
ไอ้นี่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
สูบบุหรี่แล้วครับ
ไอ้เล่เอ่อ
โอ้ยนี่ตั้ง
เล่นเกมให้น้อยลงเล่นเกมให้น้อยลง
อะไรวะ อ่าเรียนเก่งๆนะคร
มาตอนนู่นนู่นไปรถไปั
บอย่าดื้อนะครับ
ไปไอ้ตุ้ยถ่ายให้โอ้ไป
อ้าวเอาน้ำพอแล้วไปให้ยานาบ้าง
ตุ้ยถ่ายให้
ให้น้อยลง
อ่าเรียนเก่งๆนะครับ บอกตายาเลิกสูบบุหรี่นะ
นะ เออ แจกถืออันนี้ไปวางไว้นู่นดิเดี๋ยวตก
ได้ป่ะไว้
แม่แอมมาลูก แก้ม แม่แอมมา แอ๊ะอุ้ยเสียงเข้า
เข้ามาเยอะแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออกค่ะเละไปหมดเลยด่ากันเจียวเลย
ทำไมถึง
แล้วแอมอยู่ไหนอะ
อันดาซึง
อย่าไปอย่าไปนั่งเด็ก
เก่งเก่งเก่ง
อะไรละโอ้
ทำไมอะ
ไม่เป็นไร
แม่มันแม่มันแซว
ไม่เป็นไร อวยพร
เจฟ เจฟมาถ่ายนี่
ไปตนามาเร็ว
เจ๊ถ่ายไปยัง
ตนามาเร็วเร็ว
เจ๊ยัง
เจฟยืนตรงนี้
ไปเอาติดเร็วค่ะ
เจฟกดเนี่ยวิดีโอต่อมีหยุดไว้น่ะ
ทำใจทำใจทำใจเลยเออ
ไหนอะ
รู้ป่ะ
กดตรงนี้คือต่อ
เร็ว
โอเค
ฟันมันขึ้นครบเร็วๆรู้ป่ะ
กดตรงนี้คือหยุดนะถ้าเกิดเลิกคืออันนี้เลยอะ
นะ
อ่ะ
นะ
อ่า
แม่ก็จะร้อง
อ่า
เก่ง
อันนี้อันนามานี่
ขอยืม
เรียนเก่งอยู่แล้ว
ไอ้
เรียนเก่งอยู่แล้ว
ไอ้สุขภาพแข็งแรงว่ะ เรียนเก่งๆแล้วนี่โดนอะไรมาเนี่ย
เนี่ยดิ นี่ทดสอบเลยอุ้ยอุ้ย
โดนอะไรมาเนี่ย โอ้ยตัวนิ่มละนิ่ม
เราสุขภาพแข็งแรงนะคะ
นิ่มนิ่มแล้วไว้นิ่มแล้วไว้ตัวนิ่ม
ค่ะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
เผาเผามั่งใช่ปะ
เอาอะไรวะ
ทำงานหนัก
อ๋อ นึกว่าเผาด่าอีกคนตกใจ ของแชมป์คนเดียว นึกว่าเผาด่า ยายตุ้ยบ้างอ่ะ อ่ะอ่ะยายตุ้ยได้นะ เล่าเลย
เรียนส่งเลย
เอาพ่อ
ไหนโอ้ให้เรียนหนังสือเก่งนะลูก
ถุงผิง ผิงส่งนะ
คนแม่ต่อไปนะมันเป็นเวรกรรม
อย่าดื้อนะ
อันนี้ก็บอกว่าเผาเผามากนะ
ตามไปต่อมานี่เลยอ่ะต่อไปเลย
หมดหมดเวรหมดกรรมกันชาตินี้นะ
แม่เรียนหนังสือเก่งนะลูก
ไม่ก็หมายเผาเผาแม่ตกใจว่ามีใครมีครองแชมป์เหรออ๋องานก็บอก
หม่อมก็เบาๆหน่อยเพื่อนฝูงหายจะหมดแล้วด่าเขาไปทั่วเลย
ช่างแม่มัน
ปีหน้า
ยังยังมีเพื่อนเยอะเลย
เราพูดเล่นเราแซวกันป้านาสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เยอะ เพื่อนเยอะแยะ
อยากกิน
นี่แน่
น่าอยาก
ว่ายายตุ้ย
โอ้ย
ขอให้เด็กสวยรวยแล้วก็มีเงินสมบัติให้หลานๆเยอะ
จ้าจ้าจ้าให้
เปียกหมด
ให้ร่ำให้รวยนะจ๊ะไม่เจ็บไม่จน
ๆจ้า
ให้เราให้หลานเรียนหนังสือเก่ง
ค่ะ เออมันเรียนเก่งแบบนี้เอาพอแล้ว
ไป